เขียนอะไรบ้าง
ฮะ
ขอดูได้ไหม
ได้
ที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมอยู่ อำเภอบางผมอยู่ที่นี่เมื่อก่อนแฟนผมมีอยู่ไงแล้วมันเราแฟนอยู่ด้วยไง เลยแฟนอยู่ที่ข้างในด้วย อยู่ที่บ้านเลยเมื่อก่อนอยู่ที่รามอินทราก็ไม่เลยผมไม่ได้กลับมาเลยนะเนี่ย
อืมยังไงอยู่ยังไงเนี่ย
ครับบางทีเขาก็ให้มั่งอะไร เขาก็ให้เราก็ต้องต้องรับเขานะแต่ว่าใครแม้เราไม่ได้ขอเขาไอเราไม่ได้
อืม
ไม่ได้ขอเขานะ
อืมหืม
คือเขาก็ให้
แล้วนอนที่ไหนอะ
ผมก็นอนอยู่ที่ หน้าวินนะครับผม
หน้านอนหน้าวิน
ใช่ครับ
อืม
บางวันผมเนี่ยผมก็ต้องมานั่งอยู่อย่างนี้นั่งก็ก็เดินอยู่ที่นู่นถ้าไม่ทำงานเราเอาอะไรไปกิน เราก็ต้องทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เราอยู่
โอเคขอให้ได้งานนะเออโอเคครับ
ครับผม